และภาพก็ตัดมาทางด้านของเหล่าศิษย์ของพระเอกอีกสองคน ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองมุ่งเดินทางเข้ามายังอาณาจักรเส้นลมปราณที่สองแล้ว พวกเขาก็ยังไม่รับรู้แน่ชัดนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่ เพราะสถานที่ต่างๆที่พวกเขานั้นได้มุ่งเดินทางมานั้น มันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยแม้แต่น้อยนะครับ ซึ่งสองคนนี้ก็จะไม่ใช่ใครที่ไหน จะเป็นนักบวชฮุยชิน รวมถึงแม่นางชูชูนั่นเองนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นเองพวกเขาก็ได้มาเจอกับผู้ฝึกตนอมตะอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีสีหน้าที่ผิดหวังมากๆ เพราะถึงแม้พวกเขาจะพยายามที่ทำภารกิจเพื่อผ่านด่านนี้ไปให้ต้องได้ แต่สุดท้ายพวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้สำเร็จอยู่ดีนะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาเองก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใด มุ่งเดินทางเข้าไปทำภารกิจกันต่อไป ซึ่งทางด้านของนักบวชฮุยชินและก็แม่นางชูชู ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันนะครับ ไม่กล้าที่จะมุ่งเดินทางเข้าไปที่บาเรียแห่งนี้ แต่พอเห็นผู้ฝึกตนอมตะมากมาย กล้าที่จะมุ่งเดินทางเข้าไปแล้ว พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปเหมือนกันนะครับ แถมพอพวกเขามุ่งเดินทางเข้ามายังอาณาเขตนี้ ก็ได้มาเจอกับพวกสัตว์อสูรกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่พยายามพุ่งเข้าโจมตีพวกเขาเข้ามา จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นักบวชฮุยชิน จะพยายามที่จะระเบิดพลังของเขา เพื่อเข้าต่อสู้กับมันไป แต่สุดท้ายสัตว์อสูรพวกนั้นก็ไม่ได้เล็งการโจมตีมาหาพวกเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ก็จะเล็งการโจมตีมาหาผู้ฝึกตนอมตะกลุ่มที่ผ่านพวกเขามาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มผู้ฝึกตนอมตะหรือว่าทัพโซผู้นี้ ตัวเขาก็ได้ถูกการโจมตีและก็ได้ตายไปในที่สุดนะครับ แต่ถึงแม้ทัพโซก่อนหน้านี้ ตัวเขาจะได้ถูกจัดการฆ่าตายไปแล้ว แต่ทว่าดวงวิญญาณของเขาเหมือนกับว่ามันไม่ได้สลายออกมาจากโลกใบนี้เลย ตัวเขานั้นก็คิดว่ามันก็คงจะต้องมีอะไรบางผิดบางอย่างที่ผิดปกติไปเป็นแน่ และระยะเวลาเพียงผ่านไปไม่นานเท่านั้น ทางโซคนที่ถูกจัดการไปก่อนหน้านี้ ตัวเขานั้นก็ได้โผล่กลับมาอีกครั้งนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขานั้นก็สงสัยมากยิ่งกว่าเดิม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งๆที่ทั้งโซคนนี้ได้ตายไปแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็ได้กลับฟื้นชีพขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งพวกเขาเองก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น ยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ พยายามมุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองก็ได้มาเจอกับพวกสัตว์อสูรมากมาย ในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็แข็งแกร่งมากๆ แม้ระดับจักรพรรดิอมตะมากมายที่อยู่ที่นี่ พยายามเข้าโจมตีต่อสู้กับพวกมันไป สุดท้ายพวกเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้ และก็ถูกพวกมันโจมตีฆ่าจัดการตายทิ้งไปเรื่อยๆ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตายไปเลยโดยตรงนะครับ พวกเขาถึงแม้ว่าจะตายไปแล้ว ก็ได้ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง และก็วกไปวนมาอยู่แบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อย เรื่อยๆจนพวกเขาในตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำแบบไหนกันแน่ทำได้เพียงแค่ตัดพ้อในใจว่าจะติดอยู่ยังสถานที่นี้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรอแต่ต่างจากที่นักบวชโฮชินและก็แม่นางชูชูสัตว์อสูรพวกนั้นก็ไม่ได้เล็งเป้าหมายมาหาพวกเขาเลยแม้แต่น้อยพวกเขาสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านักบวชโฮชินก็พอจะสามารถรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้การที่พวกเขานั้นไม่ได้ตกเป็นเป้าหมายของพวกสัตว์อสูรก่อนหน้านี้แสดงว่าพวกเขานั้นเข้ามายังสถานที่นี้โดยไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้คล้ายๆก็คือพวกเขาก็อาจจะเป็นบั๊กของการทดสอบนั่นเองนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองพวกเขาก็จะไม่คิดอะไรมากนะครับจะออกไปจากที่นี้ให้ได้แต่ทว่าในจังหวะนั้นก็จะมีแม่นางชูชูตัวเธอนั้นก็มีแผนการอยู่แล้วนะครับการมุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เกรงว่าพวกเขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างติดมือกลับไปเหมือนกันในตอนนั้นเองก็ได้เดินกลับไปเลยทีเดียวนะครับพวกเขาก็อยากจะได้ทรัพย์สมบัติเงินทองในการเป็นค่าจ้างพาคนกลุ่มนี้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งแม่นางชูชูตัวเธอที่ได้ไปเจอกับหญิงสาวผู้ฝึกตนอมตะแล้วก็ได้กล่าวบอกกับเธอไปว่าถ้าพวกเรานะสามารถพาเจ้านาดีออกไปจากที่นี่ได้แต่มันก็ยังมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเหมือนกันซึ่งตัวเธอก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าพาตัวเธอนั้นออกไปจากที่นี่ได้ยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ต้องการเหมือนกันซึ่งสิ่งที่เธอนั้นอยากจะให้หญิงสาวผู้นี้ทำก็คือต้องตายไปก่อนเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็ได้พามุ่งเดินทางออกไปซึ่งพวกเขาก็จะนำเอาดวงจิตวิญญาณของหญิงสาวผู้นี้ออกมาจากอาณาเขตแห่งนั้นนะครับซึ่งพวกเขาถ้าเกิดว่าอยู่ในดินแดนแห่งนี้แล้วถึงแม้ว่าจะตายไปมันก็ยังสามารถกลับมาฟื้นคืนชีพได้เหมือนเดิมในตอนนั้นเองดวงจิตวิญญาณก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพที่ด่านอื่นนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากก็ได้กล่าวขอบคุณไปแต่ทว่าก็ยังไม่ได้อยากให้ช่วยเหลือเพียงแค่เธอเท่านั้นอยากจะให้ช่วยเหลือคนอื่นออกมาให้ได้เหมือนกันในตอนนั้นเองแม่นางชูชูก็ไม่ได้ขัดนะครับก็สามารถพาทุกคนที่ติดอยู่ยังสถานที่นั้นออกมาได้จนหมดเลยนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ได้ส่งมอบสมบัติของล้ำค่าให้กับแม่นางชูชูเป็นการตอบแทนไปเหมือนกันเลยครับแม่นางชูชูในตอนนี้ก็ถึงกับยิ้มแฉ่มแก้มบานเลยทีเดียวนะฮะและภาพก็ตัดมาทางด้านของเพจหลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางออกมาจากภาพลวงตาแล้วนะครับตัวเขาก็ยังไม่ได้ออกไปจากเขตพื้นที่แห่งนี้ตัวตรงก็ยังอยู่ในอาณาจักรเขตส้มลมปานที่สองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะยังอยู่ด่านอื่นๆต่อไปนะฮะซึ่งสถานที่ที่พระเอกนั้นได้มาเจอก็ได้มาเจอกับสถานที่ที่แบบว่ามีอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับมีต้นไม้ใบหญ้าสิ่งมีชีวิตอากาศบริสุทธิ์รวมถึงพลังงานบริสุทธิ์มากมายอีกด้วย ในตอนนั้นเองพระเอกที่ได้มุ่งเดินทางเพื่อตรวจสอบบริเวณแห่งนี้ ตัวเขาก็ได้มาเจอกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกเขาเองก็ได้แต่งตัวคล้ายๆกับชนเผ่าโบราณนะฮะ แถมสัตว์ที่พวกเขานั้นกำลังล่าอยู่ มันก็ยังเป็นไดโนเสาร์อีกด้วย ในตอนเองพระเอกก็รู้ได้เลยนะฮะ ตัวเขาก็ได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้ ก็ถือว่าคล้ายๆกับโบราณในอดีต ในตอนที่ไดโนเสาร์นั้นยังมีอยู่บนโลกใบนี้นั่นเองนะครับ และในจังหวะที่พระเอกนั้นเดินมาพอดี ไดโนเสาร์มันก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายทำการพุ่งเข้ามาเพื่องาบกินพระเอกเลยนะครับ แต่ว่าใน อี พี นี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับทุกคน อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้โอเคนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ